เห็นกิ่งกระโดงแตกมาขึ้นมาแบบนี้เพื่อนๆก็คงอยากให้กุหลาบแตกกิ่งกระโดงอย่างสมบูรณ์แล้วก็สวยงามใครที่เห็นกิ่งกระโดงก็จะดีใจมากสำหรับเพื่อนๆที่รักกุหลาบคลิปนี้ผมมีวิธีแล้วก็คำแนะนำดีๆให้เพื่อนๆได้ติดตามกันว่าทำอย่างไรให้กิ่งกระโดงของเราแตกขึ้นมาได้อย่างสวยงามนะครับ มาทำความเข้าใจว่ากิ่งกระโดงคืออะไรนะครับผมกิ่งกระโดงคือกิ่งที่เกิดจากการแตกตาใหม่ณตำแหน่งที่ด้านล่างสุดตรงที่ติดตากว้างนะครับหัวกะโหลกจะมีขนาดกิ่งที่ใหญ่ในกุหลาบโดยส่วนมากกิ่งกระโดงจะเกิดขึ้นแค่ปีละครั้งถึง2ครั้งเท่านั้นเองนะครับผมในช่วงที่ต้นฤดูกาลการเจริญเติบโตของแต่ละปีเพื่อทดแทนนะครับพุ่มที่เริ่มจะทรุดโทรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการออกดอกและในการขยายพันธุ์นั่นเองนะอันนี้เรียกว่ากิ่งกระโดงนะครับผม มีการทดลองนะครับการเร่งการแตกกิ่งกระโดงมากมายมีขั้นตอนที่น่าเชื่อถือได้ว่ามีผลต่อการแตกกิ่งกระโดงเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่ามีวิธีไหนบ้างนะครับผม1นะครับลดการให้น้ำประมาณ10วันก่อนการตัดแต่งเพื่อกระตุ้นให้ต้นไม้ปรับสภาพให้ต้นไม้นะครับอยู่ในระยะที่เขาต้องรีบเร่งการขยายพันธุ์นะครับผมให้ลองสังเกตดูนะครับว่าก่อนที่เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนต้นไม้ประสบปัญหากับความแห้งแล้งความร้อนที่ผ่านมาแล้วเราก็มีการตัดแต่งกิ่งหนักในช่วงต้นฤดูฝนถูกไหมครับผมฝนเนี่ยครับเป็นฤดูที่การเจริญเติบโตที่เหมาะสมสำหรับกุหลาบเลยจะทำให้เกิดกิ่งกระโดงแตกขึ้นมาในเปอร์เซ็นต์ที่สูงเลยนะครับ2นะครับการตัดแต่งกิ่งให้สั้นลงให้เหลือประมาณ28นิ้วเพื่อกระตุ้นการแตกตาแล้วก็การสร้างกิ่งใหม่โดยสันนิษฐานว่านะครับจะทำให้แสงแดดส่องถึงตำแหน่งที่ด้านล่างที่ติดตาเลยนะครับผมซึ่งแสงแดดมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นกุหลาบมากเลยนะครับ3การตัดแต่งกิ่งให้สั้นลงทำให้ไปลดฮอร์โมนของออกซินที่อยู่ปลายยอดนะครับทำให้ความสมดุลระหว่างไซโตไคนินกับออกซินแตกต่างกันโดยไซโตไคนินก็จะควบคุมการเจริญเติบโตของกิ่งก้านและก็การเจริญเติบโตก็จะเกิดการแตกตาใหม่มีปริมาณของไซโตไคนินที่สูงขึ้นนะครับผม4นะครับสันนิษฐานว่าอีกข้อหนึ่งที่ของการตัดแต่งกิ่งให้สั้นลงคือฮอร์โมน AB นะครับหรือกรดแอบไซซิกนะครับผมที่เป็นสารที่ไปยับยั้งการเจริญเติบโตโดยมักนะครับจะอยู่ที่โคนของกิ่งถ้าเราตัดแต่งกิ่งที่ยอดแล้วนะครับผมออกไปแล้วต้นกุหลาบก็จะสร้างความสมดุลโดยลดฮอร์โมนของ AB ลงฮอร์โมนที่ลดลงก็คือกรดของแอบไซซิกนั่นเองนะครับผมกรดแอบไซซิกก็คือกรดที่ไปยับยั้งการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองนะครับ 5นะครับการตัดแต่งกิ่งที่แก่ที่ฐานติดตาทิ้งไปบ้างนะครับส่วนใหญ่จะมีการที่เขาจำกัดจำนวนของกิ่งกระโดงต่อต้นซึ่งจะแล้วแต่สายพันธุ์ด้วยอันนี้เขาจะให้ความสมดุลระหว่างปริมาณของรากที่หาอาหารกับจำนวนของกิ่งกระโดงและความสูงของกิ่งกระโดงด้วยนะครับผมถ้ากิ่งกระโดงที่หายไปบ้างหรือว่าที่ตัดออกไปแล้วรากจะมีการตอบสนองต่อการสร้างกิ่งใหม่ขึ้นมานะครับผมโดยนะครับการสร้างกิ่งกระโดงขึ้นมาใหม่จะได้รับฮอร์โมนไซโตไคนินจากการที่รากนะครับมาควบคุมการสร้างตาให้เป็นกิ่งกระโดงที่แตกขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับ6นะครับมีการทดลองโดยการป้ายยา235นะครับหรือว่ากรดไตรไอโอโดเบนโซอิกนะโดยสารตัวนี้ที่เราป้ายที่กิ่งกระโดงนะครับประมาณสัก2กิ่งให้ห่างอยู่ที่ระยะห่างอยู่ที่6นิ้วนะครับจากจุดที่เราติดตาขึ้นไปนะครับผมสาร TIBA นะครับผมซึ่งเป็นกลุ่มของออกซินซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดการยับยั้งการเกิดยอดใหม่ด้านบนสุดของต้นและการสร้างตาด้านข้างนะครับของกิ่งแต่เนื่องจากกิ่งกระโดงทั้งหลายถูกตัดให้สั้นลงไปมากการแตกตาข้างไม่เกิดผลสุดท้ายนะครับในการอยู่รอดของต้นไม้ก็คือการแตกกิ่งกระโดงนั่นเองกิ่งกระโดงที่ทำการทดลองจะเกิดขึ้นประมาณ30วันนับแต่การใช้สาร TIBA นะครับหรือว่ากรดไตรไอโอโดเบนโซอิกนะครับ7นะครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับผมคือปริมาณของแสงซึ่งมีผลสำคัญต่อการแตกกิ่งกระโดงของพืชมากเลยนะครับผม7ข้อที่มีการทดลองหรือว่าการสันนิษฐานว่าการแตกกิ่งกระโดงของกุหลาบเกิดจากสาเหตุของ7ข้อนี้ที่กุหลาบสามารถที่จะแตกกระโดงขึ้นมาได้อันนี้นะครับผมก็ได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้กุหลาบแตกกิ่งกระโดงก็ลองเอาวิธีพวกนี้นะครับไปใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีนึงเพื่อความเข้าใจแบบง่ายๆเพื่อให้นะครับเพื่อนๆได้เข้าใจกันอย่างลึกซึ้งนะครับผมแล้วจะสรุปแบบย่อๆให้ดังนี้ก็คือนะครับการที่เราจะทำให้กิ่งกระโดงแตกขึ้นมาได้วิธีที่เขาบอกก็คือว่า1นะครับลดการให้น้ำประมาณ10วันก่อนการตัดแต่งเพื่อกระตุ้นให้กุหลาบแตกกระโดงขึ้นมาแล้วก็2การตัดแต่งกิ่งให้สั้นลงเพื่อกระตุ้นให้กุหลาบเกิดกิ่งกระโดงใหม่ขึ้นมาและก็ให้แดดส่องถึงที่หัวกะโหลกนะครับผมเพื่อให้หัวกะโหลกหรือว่าตรงที่ติดตาได้รับแสงแดดอย่างเพียงพอก็จะทำให้เขาแตกกิ่งกระโดงขึ้นมาใหม่ได้นะครับ 3 คือการตัดแต่งกิ่งให้สั้นลงนะครับผมเพื่อไปยับยั้งการเจริญเติบโตของกิ่งด้านบน เพื่อกระตุ้นให้หัวกะโหลกหรือว่าตรงที่ติดตาแตกกิ่งกระโดงขึ้นมานะครับผมแล้วก็ 4 การตัดแต่งกิ่งที่แก่เกินไปหรือว่ากิ่งที่ไม่สมบูรณ์นะครับตัดทิ้งลงไปบ้างก็สามารถนะครับช่วยกระตุ้นให้กิ่งกระโดงแตกขึ้นมาใหม่ได้นะครับ5นะครับการใช้ยาป้ายฮอร์โมนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็สามารถที่จะกระตุ้นให้เกิดการแตกกิ่งกระโดงขึ้นมาได้นะครับผม อีกเคล็ดลับหนึ่งถ้าใครเห็นกิ่งกระโดงแบบนี้แล้วก็แทงยอดออกมาเป็นดอกแล้วนะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะตัดเขาทิ้งได้เลยเพื่อให้เขาแตกกิ่งนะครับด้านบนได้อย่างสมบูรณ์เขาก็จะแตกกิ่งอีกหลายกิ่งนะครับเพราะว่ากิ่งกระโดงเป็นกิ่งที่รองรับกิ่งสาขาในอนาคตต่อไปนะครับ แล้วก็อยากฝากเพื่อนๆไว้ให้สังเกตอย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดกุหลาบที่มีอายุน้อยเขาจะแตกกิ่งกระโดงอยู่ที่ตรงหัวกะโหลกนะครับผมแต่ว่ากุหลาบที่มีอายุมากแล้วหรือว่าแก่แล้วเขาจะแตกกิ่งกระโดงที่เถิบขึ้นไปบนตัวกิ่งนะครับผมหรือว่าแตกขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับผมอันนี้เป็นธรรมชาติของต้นกุหลาบที่อายุเยอะนะครับผมเขาจะแตกขึ้นไปเขาจะไม่แตกที่หัวกะโหลกแล้วนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่อยากฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่อยากใช้ยาป้ายฮอร์โมนหรือว่าไปป้ายตรงหัวกะโหลกครับเพื่อให้กิ่งกระโดงเขาแตกขึ้นมาอันนี้ก็ยังไม่อยากแนะนำมือใหม่นะครับผมเพราะว่าเราป้ายยาไปแล้วเขาก็จะแตกกิ่งกระโดงขึ้นมาเยอะมากเลยแต่ว่าเป็นกิ่งกระโดงที่ไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้นะครับผมเพราะว่าเขาไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วก็มันแตกเยอะเกินแนะนำถ้าอยากใช้ยาป้ายได้แต่ว่าควรจะเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ไว้สักประมาณสัก 1-2 กิ่งก็พอเพราะว่าการป้ายยากระโดงแตกเยอะจริงแต่ว่ากระโดงไม่สมบูรณ์เลยนะครับผมอันนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆมือใหม่ก็อย่าเพิ่งใช้ยาป้ายให้เขาแตกขึ้นเองตามธรรมชาติจะดีที่สุดเลยนะครับผมเพราะว่ากระโดงที่แตกขึ้นเองตามธรรมชาติจะสมบูรณ์มากแล้วก็จะเป็นกระโดงที่ใหญ่นะครับผมอะไรที่มาจากธรรมชาติโดยแท้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยอยากแนะนำให้มือใหม่ได้ลองทำตามกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ได้นำเรื่องราวของการทำให้กิ่งกระโดงหรือว่ากระโดงของกุหลาบครับแตกขึ้นมาได้เพื่อนๆก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้ไปลองทำดูก็ได้นะครับผมได้ผลหรือได้ผลอย่างไรนะครับผมก็ลองมาคอมเมนต์กันได้ก็ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับแล้วก็ใครไม่เข้าใจฝากคอมเมนต์ทิ้งท้ายไว้ข้อความไว้ได้นะครับผมว่าแนะนำแบบไหนยังไงไม่เข้าใจก็ลองถามผมได้นะครับผมจะตอบให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมยังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกุหลาบให้เพื่อนนะครับได้มาติดตามกันยังไงก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยกดช่อง S Love Channel นะครับผมนี่นะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับผม